ดา ชี้ทางบรรเทาทุกข์ และชี้สุขเกษมสาร ชี้ทางพระนฤพาน อันพ้นโศกวิโยคภัย พร้อมเป็นอภิพจัง สุจรัน วิมลใจ เห็นเหตุ ที่ไกลไกล ก็เต็มสมประจักษ์จริง กำจัดน้ำใจยาม สันดานบาปแห่ง
ท่านผอโรงเรียนสถานศึกษาอาชีวะนะครับผมถ้าหากว่าท่าน มาถึงแล้วขอเรียนเชิญนั่งบริเวณโซนข้างหน้าได้นะครับนั่งบริเวณโซนข้างหน้าได้หรือแจ้งท่านผอได้นะครับผม หรือว่าจะนั่งจุดที่เหมาะสมตามอัธยาศัยได้นะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับน้องๆที่เข้าประกวดวันนี้นะครับ ในโอกาสนี้ครับเพื่อเป็นการรื่นเริงบันเทิงใจแสดงความสามารถของเด็กนักเรียนที่เป็นเด็กนักเรียนภายใต้ โรงเรียน ด้าน การจัดการศึกษาสาระสังคมศึกษาซึ่งวันนี้ครับเราได้ รับเกียรติพิเศษนะครับจากโรงเรียน ประตูชัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้จะได้มาแสดงผลก่อนการเริ่มพิธีการนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมการแสดงผลเรื่องรามเกียรติ์ตอนพิษสุราวารุณีโดยนักเรียนประตูชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโอกาสนี้ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆให้กับโขนชุดนี้หน่อยครับ สวดมนต์หมู่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยทำนองสุรปัญญะ ระดับประถมศึกษา รอบชิงรางวัลโล่พระราชทาน งานมหกรรมส่งเสริมศีลธรรมและการประกวดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้านพระพุทธศาสนาปีที่ หก รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่โรงเรียน
อันนี้คืออะไร
โรงเรียนธรรมจารินีจังหวัดราชบุรีครับ ลำดับต่อไป จะประกาศผลรางวัลพระราชทาน และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ผลการประกวดกิจกรรมสวดมนต์หมู่ระดับประถมศึกษา รางวัลพระราชทาน โล่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้แก่ โรงเรียน บุญพิทักษ์วิทยาจังหวัดเชียงรายครับ และนั่นหมายความว่าลำดับที่สองคือโรงเรียนวัดสวนดอกจังหวัดเชียงใหม่นะครับได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ต่อไปจะเป็นการประกาศผลการประกวดกิจกรรม สวดมนต์หมู่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กิจกรรมสวดมนต์หมู่ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โรงเรียน โรงเรียนสตรีวัดระฆังกรุงเทพมหานครครับ และรางวัลพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสวดมนต์หมู่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ทำนองสรปัญญาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่โรงเรียน พนมเบญจาจังหวัดกระบี่ครับ นั่นหมายความว่าโรงเรียนเมตตาวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการสวดมนต์หมู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย กิจกรรมสวดมนต์หมู่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ โรงเรียน พนัสพิทยาคารจังหวัดชลบุรีครับ
อืม
ถนัดนะ
รางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกิจกรรมสวดมนต์หมู่สรรเสริญคุณพระรัตนตรัยทองสรปัญญาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
อ๋อ อุ้ยบังตาย
ได้แก่โรงเรียน โรงเรียนเมตตาวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อืม
นั่นหมายความว่าโรงเรียนวังน้ำเย็นวิทยาคมจังหวัดสระแก้วได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับพุทธศาสนพิธี
เนี่ยของเราเสียดาย
ระดับประถมศึกษา รางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ได้ได้แค่ภาพ ของเราได้แค่ภาพ มีแต่
รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
ได้แค่ระดับภาพ
โทษครับรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยเสียดจังหวัดกระบี่ครับ และรางวัลพระราชทานโล่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี การกล่าวคำอาราธนาระดับประถมศึกษา รางวัลพระราชทานได้แก
อิน่ อินทปัญญาป่ะ
โรงเรียน ลุ้นไหมลูก
เออ
ได้แก่โรงเรียน บุญพิทักษ์วิทยาจังหวัดเชียงรายครับ นั่นหมายความว่าได้หมายความว่าโรงเรียนเทศบาลสองวิพัฒน์ศึกษาจังหวัดสุรินทร์ได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นกิจกรรมการกล่าวคำอาราธนาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นชิงรางวัลพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ได้แก่ โรงเรียน ชุมพลพลพิสัยจังหวัดหนองคายครับ
หนังทีหลัง
และผู้ที่ได้รับรางวัลพระราชทานโล่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
อารัตนานี่ นี่นี่เขาประกาศเลย
การกล่าวคำอาราธนาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่โรงเรียน โรงเรียน บ้านคาวิทยาครับ จังหวัดราชบุรีนั่นหมายความว่าโรงเรียนขุนชัยพิทยาคมจังหวัดสุโขทัยได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ต่อไป การกล่าวคำอาราธนาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายครับ การกล่าวคำอาราธนาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่ โรงเรียน พนัสพิทยาคารจังหวัดชลบุรีครับ
อืม คณะนี้ได้แค่ที่สาม
และรางวัลพระราชทาน โล่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กิจกรรมการกล่าวคำอาราธนาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลพระราชทาน ได้แก่โรงเรียน
อืม
ประกาศไปครึ่งหนึ่งละที่จะมาถึงฟรี รางวัลพระราชทาน ได้แก่โรงเรียนธรรมจารินีวิทยาจังหวัดราชบุรีครับ
อืม
นั่นหมายความว่าศึกษานารีกรุงเทพมหานครได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการกล่าวคำอาราธนาระดับอาชีวศึกษา ผลการประกวดกิจกรรมบรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนาระดับประถมศึกษา ชิงรางวัลพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ระดับประถมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โรงเรียน อนุบาลพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกครับ และรางวัลพระราชทาน กิจกรรมบรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนาระดับประถมศึกษา โล่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี รางวัลพระราชทานได้แก่ โรงเรียนเทศบาลหนึ่งวัดแหลมใต้สุตตสุนทรครับ นั่นหมายความว่าโรงเรียนเทศบาลวัดป่าแพ่งได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นการประกาศผลการประกวดกิจกรรมบรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นครับ มัธยมศึกษาตอนต้น บรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนามต้น
มันยัง
รองชนะเลิศอันดับสองได้แก่โรงเรียน ชุมพลโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ
มาทั่วไปทั่วประเทศนะหนองคาย
และรางวัลพระราชทาน กิจกรรมบรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ชิงโล่พระราชทาน สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ได้แก่ โรงเรียนเมตตาวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
อืม เมตตาซองไง
หมายความว่าโรงเรียนเบญจมมหาราชจังหวัดอุบลราชธานีได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผม ลำดับต่อไปครับจะเป็นประกาศการประกวดกิจกรรมบรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายรองชนะเลิศอันดับสองนะครับได้แก่โรงเรียน ตานีวิทยาจังหวัดสุรินทร์ครับ
สุรินทร์
และรางวัลพระราชทาน กิจกรรมบรรยายธรรมปุจฉาวิสัชนาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โล่สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชธานี วรขัตติยราชนารี โรงเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทานได้แก่ โรงเรียนเมตตาวิทยาจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ นั่นหมายความว่าโรงเรียนราชประชานุเคราะห์เบอร์สิบสองจังหวัดเชียงรายได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับ
อุ้ยเมมเต็ม
เอ็ม ซี ยู Contest กิจกรรมนี้จะมีเพียงแค่รางวัลชนะเลิศอย่างเดียวไม่มีที่สองและที่สามนะครับ จะขออนุญาตเป็นการประกาศรางวัลพระราชทานไปเลยในแต่ละระดับ กิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอสื่อพุทธนวัตกรรม เอ็ม ซี ยู Contest ชิงรางวัลพระราชทานทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
โอ้โหบนรัดด้วย
ระดับประถมศึกษา รางวัลพระราชทาน ได้แก่ โรงเรียนบ้านนาสวรรค์ครับจังหวัดบึงกาฬ
อันนั้นคืออะไร
รางวัลพระราชทาน กิจกรรมคลิปวิดีโอสื่อพุทธนวัตกรรมเอ็ม
โรงเรียนเขาได้โรงเดียวเหรอ
ซี ยู Contest
ลงเดียว
ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น
เขาเขาคัดแค่คน อันเดียว
รางวัลพระราชทาน
เอาสิบเอาสิบมาหนึ่ง
ครับ
ได้แก่โรงเรียน โรงเรียนกัลยาณิวัฒนาสองสปปบึงกาฬครับ ภายใต้ชื่อผลงานไข่สามมิตินะครับศึกษา
อืม
รางวัล Popular Vote
อืม
คะแนนทั้งหมด
เนี่ยได้สิบโหวตนะ
สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน รางวัล Popular Vote
ไอชีพมันราคา
หรือขวัญใจมหาชน ระดับประถมศึกษาได้แก่
Popular Vote Popular Vote
ให้โหวตที่ครูส่งเข้าไปในห้องให้เราโหวตไง ได้โหวตกันหรือเปล่าล่ะ
โรงเรียนวัดสะจันจังหวัดบุรีรัมย์ครับ สองแสน สองหมื่นสามพันสามร้อยสิบเอ็ด คะแนน ปั๊มโหวตหรือเปล่าลูก
<laughs>
รางวัล Popular Vote ระดับม.ต้นได้แก่โรงเรียน โรงเรียนบ้านวังเวิร์นกุดหล่มจังหวัดขอนแก่นครับ
เออขอนแก่นนะ บ้านหวังเงิน
ระดับต่อไประดับมัธยมศึกษา